เปิดภาพครอบครัวน่ารักหมวยอริศราเปิดภาพครอบครัวน่ารักลูกชายกับสามีหล่อแพ็คคู่จริงๆแต่ละช็อตเห็นแล้วยิ้มตามเลยพิธีกรและผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งหมวยอริศราแฟนข่าวจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสามที่เธอนั่งอ่านข่าวคู่กับพิธีกรข่าวคนดังระดับประเทศหนุ่มกันชัยกำเนิดพลอยหลายคนชินตากับลีลาและน้ำเสียงในการเล่าข่าวแต่ละเหตุการณ์ของเธอจนตอนนี้ชื่อของหมวยอริศรากลายเป็นขวัญใจของแฟนข่าวไปแล้ว แต่อีกหนึ่งบทบาทของเธอคือการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งก่อนหน้านี้หมวยอริศราเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ากว่าเธอจะมีน้องก่อนลูกชายสุดที่รักคนนี้เธอกับสามีสุดหล่อต่อยประกรณวิพาตาวัตรใช้เวลารอคอยกว่า15ปีเลยทีเดียวปัจจุบันน้องกอนอายุ6กขวบออร่าความหล่อมาเต็มเฟรมแล้วจริงๆเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆหลายคนที่ติดตามอินสตาแกรมของหมวยอริศราเป็นต้องยิ้มตามในทุกๆชอ็อตเลยทีเดียว ต้องบอกว่าบ้านนี้มีชายหนุ่มหล่อแพ็คคู่เป็นบอดี้การ์ดปกป้องแม่หมวยนะเนี่